คราวนี้มาที่พี่บัณฑิตก่อนนะครับพี่บัณฑิตเนี่ยเข้ามาเป็นทหารครั้งแรกมาเป็นทหารพรานค่ายปักเนี่ย ของลุงโจเป็นเสือพราน
ครับ ครับผม
เสือพรานกับทหารพรานไม่เหมือนกัน
ครับผม
นะเสือพรานคือไปรบในลาวปี 2514 ถึง
ใช่ครับผม ครับผม
หลังจากปลดทหาร
2517 2514 ถึง 2517ไม่ว่าจะเป็นทหารประจำการก็จะต้องเปลี่ยนชื่อนะก็จะเข้าไปแต่ของพี่บัณฑิตเนี่ยมาเป็นทหารพราน
อย่างนั้นดิก็ไม่ได้เป็น
ใช่ครับผมครับ
ปีอะไรครับ
ปี 2524 ครับผม
ก็คือห่างจากลุงโจเนี่ย10 ปี
10 ปี
10 ปี
อืมอืม
10 ปีครับผม
ครับ เป็นไงบ้างครับพอเข้ามาสู่ชีวิตความเป็นทหารพราน
ก็มันก็อย่างว่า เวลานั้นมันมีการรบตลอด ไม่ว่าจะเป็นศึกภายในศึกภายนอกศึกภายในของเราก็คือผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะครับซึ่งมีทั้งเขตงาน205 27 คือนครราชสีมาเสริงสางคอมบุรีเขตนี้กระบุงบุรินมีหมดนะฮะเขตนี้มีหมดแล้วก็ทางภาคใต้อีกเราก็มีครับ
อืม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 
ภาคใต้เราอยู่โดยเฉพาะที่ช่องทางสุราษฎร์ธานีช่วงผมที่เข้ามาช่วงเวลานั้นก็ เขาค้ออีกฮะเขาค้ออีกกำลังเดือดเลยช่วงนั้นเขาค้อกำลังเดือดเลยครับ
อืมมีเขาเยอะ เยอะ
ก็มีการรบโดยกองทัพภาคที่3เขากำลังปราบปรามกันอย่างหนักเลยช่วงนั้น